สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Swordsman Awakening Date Compete เทวดานะครับ เกมมือถือภาษาไทยพร้อมพากย์ไทยด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองเข้าไปชมบรรยากาศในเกมกันดีกว่านะครับ กดเริ่มเลยนี่ครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ cutscene ต่างๆ ให้เราแบบติดตามนะครับนะ ให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวได้ยินเสียงหรือเปล่า
ยุทธภพเล่าขานพวกเขาตายไปพร้อมกันแต่สุดยอดวรยุทธ์มากมายยังอยู่ในหอศักดิ์สิทธิ์
นี่ อย่างเจ๋งอย่างเจ๋ง ตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่อยากฟังเราสามารถกดข้ามด้านขวาบนตรงนี้ได้นะครับนะ เป็นการข้ามเนาะ นี่ครับ เรามาแล้วนะครับ เราก็ต้องเลือกนะครับ จะเอาแบบไหนนะครับ คือจะเลือกหมัดก็ได้นะครับกระบี่หรือว่า กำลังภายในนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าจะเลือกอะไร นะครับ อย่างเช่นถ้าผมเลือกกำลังภายในนะครับ อันนี้ใช่ไหมครับ กดเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของฝ่ายให้เราเลือกด้วยนะครับ ฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรม นะครับ อันนี้หญิงงามนะครับที่เราแบบอยากจะครอบครองเขานะ ชอบคนไหนก็เลือกเลย นะ อย่างเช่นผมชอบคนนี้นะแม่นางคนนี้นะ โอเค เราต้องคู่กันนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จะมีฝ่ายด้วยนะครับ จะมีฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรมนะครับ แล้วก็ตรงการเลือกฝ่ายตรงนี้นะครับ จะมีผลกับเนื้อเรื่องตัวเกมด้วยนะครับนะ อันนี้เมตตานะครับ ฝ่ายธรรมะ อหังกา ฝ่ายอธรรมนะครับ เห็นว่าแต้มมันจะต่างกันนะครับ อันนี้แต้มเป็นบวกใช่ไหมครับ อันนี้แต้มเป็นลบเนาะอย่างเช่นผมเลือกอหังกา อะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ฝ่ายนี้มานั่นเองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศ gameplay ดีกว่าเนาะ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ gameplay แบบคร่าวๆนะครับ ทั้งการต่อสู้ผ่านเนื้อเรื่อง แล้วก็ในส่วนของการประลองนะครับ เราสามารถไปดู quest ด้านขวาบนตรงนี้นะครับ แผนที่ นะครับ มี quest ย่อยอยู่ตรงนี้ quest หลักอยู่ตรงนี้นะครับ หรือมาด้านขวาล่างนะครับ ในส่วนของการฝึกฝนแล้วก็ประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ เราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้ แล้วก็มี dungeon ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงเนาะ โอเคครับ ทีนี้ผมพาไปดูในเรื่อง quest ย่อยก่อนแล้วกันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ มันจะบอกนะว่า quest ย่อยเราอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็คุยกับ NPC คนนี้นะครับ กดข้ามไปเลย บาง quest จะมีเกี่ยวกับการตอบคำถามด้วยนะครับนะแบบคำถามหลายหัวข้อมากอะไรแบบนี้ก็อ่านดีๆนะครับ แต่ว่าตอบให้ถูกหมดก็ผ่านนะครับ ไม่ได้แบบยากอะไรขนาดนั้น นะครับ อ่ะ quest ย่อยอยู่ที่ตลาดนะครับ นี่ครับมีย่อยกับย่อยย่อยย่อยอีกนะครับ บางทีเป็น quest ย่อยแบบแค่แบบ เราแบบคุย NPC ส่งของหรืออะไรแบบนี้นะครับ บางทีเป็น quest ต่อสู้นะครับ ทีนี้เราได้ quest ต่อสู้มาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เกมนี้จะมีเกี่ยวกับการจัดทัพนะครับ เดี๋ยวจะจัดให้ดูเนาะ จริงๆ เราสามารถเลือกตัวละครนะครับสลับตำแหน่ง แบบนี้ได้ นะครับ หรือว่าเอาตัวอื่นลงไปแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ แล้วแต่ ถนัดเลยนะครับ สามารถสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ ส่วนวิธีการจัดทีมนะครับที่ผมจะพูดถึงจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับกลยุทธ์ ปรับ item นะครับ ปรับค่ายกลนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการปรับกลยุทธ์ก่อนเลย ปรับกลยุทธ์คืออะไร อันนี้จะใช้ในส่วนของพวก item skill ต่างๆ เห็นไหมครับ มีกระบวนท่ากับพลังภายในนะครับ นี่ครับพลังในเฉยๆเนาะ ก็นี่ครับ คือมันสามารถลากในส่วนของพวกนี้นะครับ ให้ตรงกับธาตุแล้วมันสามารถวางลงไปได้เลยแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดบันทึกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการใส่ skill เบื้องต้นนะครับ ต่อมานะครับการปรับอุปกรณ์นะครับว่าจะเป็นอุปกรณ์ตัวละครในทีมเรานะครับ สมมติว่าข้างนอกมีอุปกรณ์ที่ดีกว่า แล้วก็ลาก ไปใส่ให้ตัวละครเราแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ป้องกัน แบบนี้นะครับ ประดับนะครับ แบบนี้แล้วก็กดบันทึก ทีนี้ ตัวละครเราก็จะมี item ที่แบบดูดีนะครับ ทีนี้นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมีเกี่ยวกับการปรับค่ายกลด้วยนะครับ ค่ายกลแต่ละชนิดจะมี status ที่แบบแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเขาจะบวกอะไรบ้างนะครับ บวก1วรยุทธ์อานุภาพบวก12 หรืออะไรแบบนี้นะครับเนี่ยครับก็จะมีรายละเอียดเนาะอย่างเช่นอันที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่เห็นปะ พลังภายในบวก 15% ประมาณนี้นะครับ คือมันมีค่อนข้างเยอะนะ นี่ครับ ดาบกระบี่บวก 15% ผมใช้อันเดิมแล้วกันนะครับ แล้วกดเลือกนะครับ กดเลือกเฉยๆเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะต่อสู้ก็กดด้านขวาล่างเลยนะครับ เริ่มต่อสู้ เราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ระบบมันจะเป็น auto ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตอนที่เราปิดด้านซ้ายมือตรงนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็กดเริ่มอะไรแบบนี้ เราสามารถเห็นตัวละครที่มีแสงใช่ไหมครับ เราสามารถกดใช้ skill ได้ นี่ แบบนี้นะครับอ่ะเปิด auto แล้วกันนะครับ ตัวละครจะได้แบบโจมตีอัตโนมัติเนาะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบ gameplay แบบคร่าวๆแบบเบื้องต้นเลยนะครับ นี่ นี่ ชุบ นี่ครับ แล้วก็รอฝ่ายศัตรูโจมตีนะครับหนึ่งครั้งนะครับ และดูตัวละครเรา8ตัว <laughs> ลุมยำชัดๆเฮือ ไม่ตายครับผม ไม่ตาย จับไปอีกหนึ่งกระบวนท่าครับ นี่ครับ โอเคครับ ล่วงเลย นี่ ก็กดข้ามได้เลยนะครับ นี่ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ จริงๆ เราไปดู quest ย่อยอื่นๆดีกว่านะครับ เราไปดูต่อว่า quest ย่อยเราไปที่เมืองไหนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมืองนั้นนะครับ ตอนที่จะเข้า quest ย่อยดูดีๆด้วยนะครับ บางทีแบบชื่อมันอยู่ใกล้ๆกันนะ แต่ว่ามันจะเป็นคนละเมืองนะครับ เนี่ยกดข้าม แบบนี้นะครับ เสน่ห์เพิ่มนะครับ อันนี้จะเป็น ค่าความสัมพันธ์เกี่ยวกับตัวละครเนาะ ไปข้างนอกอีกนะครับ quest ย่อยคือ quest ย่อยค่อนข้างแบบเยอะนะ แบบเยอะมากนะครับ โอ้ดูดิย่อยแบบหลายตัวมากเลยนะครับ อันนี้เป็น quest ต่อสู้อีกแล้วนะครับเมื่อกี้ผมจัดทีมอะไรให้ดูแล้วนะกดเริ่มเลยแล้วกันนะครับดูบรรยากาศการต่อสู้นะครับ8 รุม 1 <laughs> 8 รุม 1ด้วยดิ เฮือ เฮือ เฮือ8 รุม 1คงจะแพ้อยู่นะเนาะ <laughs> ดูดิ เฮือ โอเค เราฝ่ายศัตรูครับถอยหลังมาโจมตีทีนึง ชุดสุดท้ายนะครับน่าจะเละ คือ ไม่ตายครับผมไม่ตาย เจอกระบี่หน่อย โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็น gameplay การเล่นเนื้อเรื่อง quest คร่าวๆนะครับเดี๋ยวทีนี้พาไปดูลานประลองกันบ้างนะครับกดข้ามก่อน โอเค เดี๋ยวกดกลับก่อนเนาะทีนี้ประลองอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างฝึกฝนนะครับเมนูประลองตรงนี้นะครับ สนามประลองครับท้าประลองนะคือพลังค่อนข้างต่างผมว่าผมลงไปใช้ skill ทีเดียวก็น่าจะไปทั้งทีมอ่ะคอยดูนะครับ ถ้าแบบโดนทั้งทีมแบบนี้ได้อ่ะคือไปทั้งทีมเลยนะ เนี่ย อันนี้ก็แบบคนละโบ๊ะนะครับ <laughs> รอบเดียวจบอ่ะ เลย นี่แต่ว่าเวลาที่เราเล่น PVP นะครับเราสามารถกดข้ามได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องแบบรอให้ตัวละครเราต่อสู้จบก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ เนี่ยครับ ปุ๊บเข้ามา PVP นะครับกดเริ่มเลย แล้วก็กดข้ามตรงนี้ก็ได้นะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ชนะแบบสบายๆเลยนะครับสบายๆจริงๆอ่ะอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับทีนี้ปล่อยให้ตัวละครแบบสู้เอง อันดับหนึ่ง โอ้สู้ไม่ไหวไม่ไหว เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ยังท้าสู้ไม่ได้เนาะเพราะว่ายังไม่ถึงนะครับอันดับเราแบบห่างไกลเขามากเลย <laughs> กดเริ่มนะครับเริ่มต่อสู้ นี่ คือถ้าใช้กระบวนท่าแบบนี้นะครับโดน4ตัวรวดก็คือจบในชุดเดียวเลยนะครับยังไงก็จบอยู่แล้วนะ เอื้อ อ่ะโอเคครับผม จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ gameplay ทีนี้ผมพาไปดูกาชาปองกันนิดนึงนะครับ กาชาปองของเกมนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับเมนูกาชาปองเนาะ เนี่ยครับเห็นเป็นรูปไหตรงนี้ป่ะ เฟ้นจอมยุทธนะครับก็เฟ้นหาจอมยุทธนั่นแหละ นะครับมันมีในส่วนของฟรีก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดฟรีให้ดูก่อน ฟึบ ก็ได้พวก item ในการเพิ่มในส่วนของกรอบของตัวละครเนาะเราจะเปิดทางด้านขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า จะไป10ครั้งครับ มับเข้าให้ครับ นี่ครับผมโอ้โหตัวม่วงมาเลยโอ้โหดวงดีจริงๆเลยนะครับแล้วก็ผูกมิตรจอมยุทธได้ด้วย นี่ครับ ว้าว โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นกาชาแบบ คร่าวๆโอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวพาไปดูการอัปเกรดตัวละครเบื้องต้นกันดีกว่านะครับก็มาที่เมนูพัฒนาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาที่จอมยุทธนะครับแล้วก็มาดูตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวละครแต่ละตัวเราสามารถกดเปลี่ยนชื่อได้นะครับอย่างเช่นตัวละครเนี่ยผมใช้ชื่อเจมส์นะครับเราใส่เพิ่มเติมไปก็ได้นะครับจุดๆๆแบบนี้ได้ไหมเอ่ย เราก็สามารถตั้งได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ เพื่อนๆเลยนะครับสามารถเปลี่ยนชื่อตัวละครได้เนาะทีนี้นะครับให้เราแตะไปที่ตัวละครนะครับจะมีเมนูการอัปเกรดนะครับเมนูแรกนะครับจะเป็นรายละเอียดนะเลเวลเท่าไหร่พลังเท่าไหร่นะครับมี skill อะไรบ้างนะครับในการใช้งานเนาะ มาตัวนี้นะครับการอัพเลเวลนะครับ ก็มีอยู่2ส่วนนะครับกดอัพทีละครั้งนะครับใช้ในส่วนของยา EXP ตรงนี้นะครับหรืออัพด่วน มันจะขึ้นค่อนข้างแบบ เยอะหน่อยนะครับ เลเวลตันจะตันเท่ากับเลเวล ID ของเรานะครับเลเวล ID ผม60นะครับตัวละครก็จะได้แค่เลเวล60เนาะ อันนี้จะเป็นฝึกวิชานะครับเป็นการอัพกรอบตัวละครนะครับอัพกรอบคืออะไรนะครับก็เห็นตรงนี้ไหมครับอันนี้กรอบสีม่วงกรอบสีฟ้าอะไรแบบนี้อันนี้กรอบสีเทาธรรมดานะครับ เมื่อเราอัพพวกนี้นะครับมันก็จะเพิ่มกรอบระดับขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้อัพปุ๊บ สีเขียว เห็นไหมครับ ตัวละครเป็นสีทองนะครับแต่ว่านี้เป็นกรอบตัวละครอีกชั้นหนึ่งนะครับฝึกวิชาเนาะ เขตแดนนะครับถ้ามีพวกชิ้นส่วนพวกนี้นะครับนะ เราก็สามารถกดรวมสมาธิ นี่ครับกดรวมไปก็จะได้ status ต่างๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับต่อไปเมนูชีพจรนะครับ ตรงนี้นะครับสมมติว่าเราจะกดอัปเกรดนะครับถ้ามันเปิดอยู่นะเรากดอัปเกรดนะครับจะใช้ในส่วนของ item พวกนี้นะครับในการอัพเลเวลเนาะ กินเข้าไปครับอ่ะกดอัพปุ๊บ เลเวลของท่าพวกนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยเพิ่มปานจอมยุทธ 41% นะครับ อันนี้ตำราฟ้านะครับสมมติว่าเรามี item นะครับเราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลแบบคร่าวๆนะครับในส่วนของการอัปเกรด item ตัวละครนะครับส่วนอัพ item อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับการอัพตัวละครเนาะนอกจากนี้ยังมีในส่วนของ item ตัวละครนะครับที่เป็นอุปกรณ์ต่างๆเนาะตรงนี้เราสามารถกดติดตั้งทั้งหมดได้เลยนะครับสมมติว่าเรามี item อยู่นะครับแล้วก็เพิ่มทั้งหมดตรงนี้คืออะไรเรากดเพิ่มปุ๊บมันจะอัพเลเวลของ item เราให้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้จริงมีในส่วนของการปลุกพลังด้วยนะครับนะ โอเคครับผ่านกันไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับเมนูในการอัปเกรดตัวละครเนาะจริงๆเมื่อเราเล่นถึงเลเวลสูงๆนะครับจะมีในส่วนของ เมนูการประลองเกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับจริงๆเมนูฝึกฝน นะครับมันก็จะมี dungeon ต่างๆให้เราเล่นมากมายนะครับเห็นไหม แต่ว่า dungeon อันนึงที่เราแบบน่าสนใจนะครับเดินเที่ยวนะ <laughs> ประมาณว่า dungeon หลีหญิงนะครับประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูเนาะ เลือกได้เลยนะครับเราจะไปพบใครวันนี้ <laughs> เราสามารถเข้าไปได้แค่วันละ3ครั้งเท่านั้นนะครับ โอเค นี่ครับ มีบทสนทนานะครับ นี่ เห็นไหมครับเพิ่มหัวใจได้ด้วยนะครับนี่เสน่ห์เพิ่มนะครับจริงๆเราสามารถ ทำร้ายจิตใจสาวน้อยพวกนี้ก็ได้นะ แล้วแต่การตอบคำถามพูดคุยนะครับกดข้ามนะครับเฮ้ยต้องต่อสู้ด้วยเนาะ โอ้มาครับคิดว่ามาหาสาวธรรมดานะครับ เดือเฮือ <laughs> ไงล่ะ จะมาสู้กับข้าเลยนะครับ มอบมือให้โจรภูเขา นี่ครับ เขาหาผิวเผิน โอเคเสน่ห์เพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วนะครับประมาณนี้เนาะในส่วนของอันนี้นะครับจริงๆเราได้แต้มพวกนี้นะครับมันจะมีร้านค้า เกี่ยวข้องอีกนะครับที่เราสามารถใช้แต้มในการแลกได้ นั่นเองนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเมื่อเราเลเวลสูงๆนะครับ dungeon เยอะนะท้าดวลประจำวันราชาสมบัติเนี่ยครับหอ นี่ครับเห็นปะเยอะมากนะครับมีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นเยอะมากนะครับหรือใครเบื่อๆก็ ประลองนะครับเราสามารถเข้ามาประลองได้นะครับสำหรับใครที่แบบลงเนื้อเรื่องไปเยอะแล้วนะครับเรามาดูสนามประลองก็มีให้เราเล่นแบบ ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับในที่นี้เนาะทีนี้เรามาดูในส่วนของผูกมิตรจำกัดเวลากันบ้างเนี่ยครับนะตรงนี้จะสุ่มชิ้นส่วนตัวละครนะเดี๋ยวผมลองกดสุ่มแบบ10ครั้งนะครับเดี๋ยวลองกดดูเลยนะครับนะ มับเข้าให้ครับครั้งแรกโอ้ได้ตัวละครสีทองเลยท่านผู้ชม ว้าวโอเคครับนอกจากนี้จะมีเมนูอีกเยอะนะครับอย่างเช่นเมนูผูกมิตรตรงนี้นะครับ นี่ เกี่ยวกับการผูกมิตรนะครับเรามอบพวก ไอเทมที่เขาต้องการให้เขาอะไรแบบนี้นะครับนะ ระบบมีฝึกสอนอยู่นะครับ เนี่ยมอบ นะเราต้องมอบไอเทมเนาะแต่จริงๆมีคลิกทีเดียวอยู่นะครับกดมอบทีเดียวปุ๊บจบเลยนะครับจบเลย เป็นเหมือนค่าปฏิความสัมพันธ์เกี่ยวกับตัวละครนะครับมันก็จะเพิ่มในส่วนของ status พลังรวมของเราด้วยนะครับพลังลบเนาะ เนี่ยครับ อ่ะลงมาข้างล่างครับ อันไหนที่แบบ เรายังทำ quest ไม่สำเร็จนะครับเนี่ยเราต้องปลดล็อกพวกนี้นะครับ เนาะ แล้วก็จะได้พวกโบนัสเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผม ก็เอาเป็นว่าในวันนี้ก็ฝากกันไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมถ้าสนใจเกมนี้ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับใครชอบเกี่ยวกับเกมจอมยุทธนะครับลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ